สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาเกษตรกรราคาถูกๆครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับที่คอกพ่อสาครจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปทักทายกับพ่อสาครได้เลยครับผมพ่อสาครสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอฟซี
ครับ
ท้าวเงาะ เอฟ ซี พันษาฟาร์มครับ
ครับผม
ครับพอกันย่ำมือเช้าครับมื้อนี้
<laughs> เสาร์วันอังคารนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ได้โอ้หลายโคมนะพ่อเนาะ
ครับหลายโคมอยู่ครับ <laughs> ครับ
ราคาถูกๆเลยนะพ่อ ราคาเกษตรกรแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับสำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองคมดินตำบล
หนองแวงควง
หนองแวงควง อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อฝากเบอร์พี่น้องเลยครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
สามศูนย์แปดแปดห้าสองแปด
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสอง
ครับผมการรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไปนะพ่อเนาะ
ครับ
จักมือพ่อ
สิบห้ามือครับสิบห้ามือ
รับประกันสิบห้าวันนะครับ
ครับ
แล้วก็การขนส่งส่งฟรี
ร้อยโลครับ
หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับวันนี้มีแม่ลูกหลายโคมนะครับเอาชมกันไปยาวๆส่วนมากเป็นแม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ ครับส่วนมากเป็นแม่ลูกครับ
ราคาถูกๆครับแม่ลูก
ครับ
โคมละสองหมื่นนิดๆก็มีแม่ลูกแม่พร้อม
ครับสองหมื่นสองหมื่นกว่าครับแม่ลูกแม่ครับ
เด้เอาไปตัวไหนก่อนพ่อ
เอา
เอาสาวหน่อยก่อนเนาะ
สาวหน่อยก่อนครับ
สาวหน่อยหัวโลนนี่ครับพี่น้อง อ่านี่หัวโลน สูงประมาณร้อยสามสิบบวกๆเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
ร้อยสามสิบห้าบวกว่าอาจารย์
ร้อยสามสิบห้าเลยล่ะ <laughs> เนาะ
ครับ
เป็นโล้นเห็ดเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับโล้นแต้งเขาครับ
อ่าประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เขาปีปีปีแล้วล่ะครับ
ปี เนาะประมาณงัวปีครับ
ครับ
เป็นงัวหัวโล้นทำเขาครับเครื่องดำนะครับเครื่องเพศดำ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบ อ่าหางลามสวยครับ อ่าบ่เสียเวลาพ่อตัวนี้ห้องไปเจ็ดบาทครับผม
เอาหมื่นหกพันอาจารย์
หนึ่งหมื่น
ต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อยโลครับ
หกพันบาทนะครับพี่น้อง
ต่อได้ก็ต่อได้นิดน้อยครับ
<laughs> ตัวใหญ่นะครับพี่น้องตัวใหญ่ครับเป็นงวดตัวใหญ่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ แล้วก็เลือดเขาให้เรียบร้อยครับ นี่แข้งขามันน่าจะเกิดจากแม่โตสูงใหญ่แหละครับพี่น้อง
ครับ
นี่เพราะว่าตัวนี้มันแต่ก็ร้อยสามสิบกว่าแล้ว เป็นงวดหน่อยปีเศษๆครับพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนะพอเนาะ
ครับ
ตัวต่อไป
เอา
เอา
แม่ลูกนี่เป็นครับแม่ลูก
เอาแม่ลูก เออมันหลายตัวเนาะ
ใส่ตัว
เอาแม่ลูก
ลูกมันโอ้โห
อ่านี่นี่ครับแม่ลูกอันนี้เป็นตัวแม่นะครับ
ครับ
ส่วนตัวลูกสาว
แม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
ลูกได้เยอะเดือนละพ่อตัวนี้
ลูกมัน
ประมาณสี่ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วครับห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนเนาะ
สี่ห้าเดือน แม่เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับเห็นโค้มลูกเมื่อเช้านี่
อันนี้ตัวแม่ อ๋อแม่ก็เริ่มแสดงการเป็นสัตว์แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่สูงประมาณร้อย ร้อยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบห้าบวกเลยครับ
อันนี้ร้อยสามสิบห้าบวกบวกไปถึงร้อยสี่สิบครับ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกบวก อันนี้เป็นลูกโตที่ไหนพ่อ
นี่ลูกตัวสองครับเพิ่นเป็นงัว
ลูกตัวสองเนาะ
งัวเขาวงเรามีกันเขาอยู่สองสองกันครับ
อ๋อเบิ่งกันเขาก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นเป็นงัวเขาดอเนาะ
ครับ ครับ เขาดอเขาวงครับ
ครับ แม่กับเป็นสัตว์แล้วครับนี่มาดูดนมให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
เอาคมนี่ถือๆเลยเนาะราคาเกษตรกร แม่ลูกลูกตัวเมีย นี่เนาะลูกสาวนะครับนี่
ครับ
คมนี่จะบาทพ่อ
เอาสองหมื่นหกพันห้าร้อยอาจารย์ส่งฟรีร้อยโล
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ถึงตัวละหมื่นสามน้อยๆครับพี่น้องอันนี้คือราคาก่อนต่อ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับอ่านี่ครับสวยๆเลยครับเบอร์สองนะครับสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องต่อรองได้ครับแม่ลูกลูกแม่ ตัวต่อไปเลยครับผม เอาเบอร์ได้ดี
เอาแม่ลูกนี่ก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกนี่เนาะอันนี้ลูกมันติพ่อ
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่ครับผม
ลูกแม่ครับลูกแม่
เอาลูกแม่คือกัน
ลูกแม่แม่ท้องเจ็ดเดือนครับ
แม่ก็ท้องอีกเจ็ดเดือน
ครับ
อ้าวพี่น้องซื้อสองได้สาม นี่ ซื้อสองได้สามครับพี่น้องแม่ท้องเจ็ดเดือน แม่ทับกับผู้ใดพ่อ
แม่ทับสติงเล่ครับ
แม่ท้อง
มีใบครับ
กับสติงเลเอสสองศูนย์หนึ่ง
ครับใบหลอดครบครับ
เจ็ดเดือน นี่ครับพี่น้องซื้อสองได้สามนะครับแม่ท้องอีกเจ็ดเดือน
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบได้ป่ะพ่อ ประมาณเนาะ
เกือบเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับ
เนาะเบียดเบียดไปร้อยสี่สิบครับซื้อสองได้สาม
ครับเบียดร้อยสี่สิบเลย
แม่ท้องอีกเจ็ดเดือนเปิดแยกหรือเปิดยกพ่อ
เปิด จังโทรมาคุยครับ แยกก็ได้ยกก็ได้ครับ
แยกก็ได้ยกก็ได้ถ้ายกเท่าไหร่นะพ่อถ้ายก
ขันยกอะเอาสามหมื่นเจ็ดพันอาจารย์
สองตัวนี่เต
ครับผม
แม่กระท้องดิ
แมนครับ
สามหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง โอ้สุดคุ้มเลยครับนี่ซื้อสองได้สาม สามหมื่นเจ็ด แม่ท้องอีกเจ็ดเดือน แม่งคือคักแต่ว่าแต่แต่งวดท้องธรรมดากัน
ครับ
สามหมื่นเก่าบ่เนี่ยแต่ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
แมนครับแมน
อันนี้คือได้ทั้งลูกพร้อม
แมนครับ
ได้น้องพร้อม สามหมื่นเก้าพันเอ้ยเจ็ดพันบาทนะพ่อ
เจ็ดพันอาจารย์
ว่าเป็นเก้าพัน ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับ ร้อยโลครับ
ส่งได้ทั่วไทยครับ แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อม ในท้องตัวแม่ป่ะพ่อ
แม่แม่ครับในท้องกับตัวแม่
ในท้องกับตัวแม่แม่กับตัวแม่
ครับ
อ่ะพี่น้องโคมนี่แหละครับโคมใหญ่ๆเนี่ย สามหมื่นเจ็ดครับซื้อสองได้สามครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาตัวได้ดีพอ
เอา ทางใดก่อนเอานี่บ่
เอาแม่เท่าก็ได้เนาะ
ครับเอาแม่เท่าก่อนก็ได้
อ่าแม่เท่าพี่น้องแม่เท่าโบส ตัวใหญ่ครับตัวนี้อ่างใหญ่เลย
โบดครับโบดเนี่ยโบดหอดหัวนมอาจารย์
โบสหัวนมเนาะ
ครับ
อ่าง่อยอย่างคือโบสกันไงพี่น้อง
ครับ
สีออกทานเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับ
อืม สูงร้อย สี่สิบห้าเนาะประมาณนี้ครับ
ครับ
โบทครบเครื่องสถานะตอนนี้เป็นยังไงพ่อ
ท้องท้องเจ็ดเดือนเลยได้อาจารย์
ตัวนี้เป็นแม่ท้อง
แมนครับท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน ท้องกับพ่อใดล่ะนี่
ท้องกับเชฟสามหนึ่งครับ ใบหลอดเอกสารครบครับ
ท้อง ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งเจ็ดเดือน
ครับ ครับผม
อ่ะพี่น้องเบิ้งโอ้ยหัวนมแม่ <laughs> ดำครับเนาะ โบทครบเครื่องครับ เป็นแม่ท้องเจ็ดเดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
นี่แข้งขายังไงแบบนี้ครับ หางลามครับสวยเลยครับพี่น้อง หัวหางไงนะครับ ตัวนี้
หางลากดินเลยครับ
หางหลากดินพร้อม อ่าตัวนี้พ่อห้องไว้จะบาทครับ
เอาสี่หมื่นห้าพันอาจารย์
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับแม่เท่าโบส
ครับ
ทองเจ็ดเดือนกับสติงเล่เป็นกับเคฟนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ เคสามหนึ่งครับ
เคเอฟสามหนึ่งพี่น้องตำหนิไม่มีนะครับ
ครับ
ต่อรองเลยนะครับพี่น้องสี่หมื่นหาทองเจ็ดเดือน โบทครบเครื่องครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ เอาไปล่อรุ่นเพจเอาแล้วก็ล่อกินน้องได้เลยครับพี่น้อง สี่หมื่นห้าพันบาทครับ หนาลึกครับตัวนี้ แล้วก็
อ่างไงครับอ่างไง
โบท ครบเครื่อง สี่หมื่นห้าครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ ตัวต่อไปเลยพ่อ
เอาแม่ลูกอาจารย์
เอาแม่ลูกใกล้ๆเลยเนาะคมใหญ่ๆก็มูมือนี่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เป็นแม่ลูกลูกสาว โอ้ลูกสาวตัวดีหนังหนานะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ก็สูงร้อยห้าสิบบวกบวกๆพุ่นละ
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบกว่า
เกือบร้อยหกสิบพุ่นละครับ
เนาะร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ครับ
แม่ตัวสูงใหญ่นี่ลูกสาว ลูกสาวพอได้พ่อตัวนี้
ลูกสาวไม่ได้เอกสารมาได้อาจารย์
บ่ได้อีกสารมาเนาะ
แมนครับ
เบื้องเนื้อหนังต้นโตเอาพี่น้องเบื้องหนังหนาอายุก็สิประมาณ
แมนครับ
สี่เดือนเนี่ยเนาะ
ครับผม
แม่แม่ท้องว่างวะพ่อ
แม่เดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่ครับอาจารย์
แม่แม่ท้องว่างอยู่เนาะแต่ว่าตัวใหญ่เลยครับพี่น้องเบื้องลูกไหม
ครับ ครับ
ลูกตัวดีนะครับ
นี่ถ่วมหัวผมพุ่นละครับ <laughs> ครับผมผมสูงร้อยห้าสิบเก้า
ร้อยหกสิบเนาะ <laughs> ประมาณร้อยหกสิบบวกลบ
ร้อยห้าสิบเก้าเบื้องเบียงเห็นหัวผมบ่คัน
<laughs> แม่นเยอะ อ่าพี่น้องนี่ลูกสาวครับ นี่ท่านนี้อาจจะย้อนแสง
แม่เพิ่นเป็นสัตว์เทื่อหนึ่งแล้วล่ะอาจารย์เจ้าของเก่าเพิ่นว่า
พอแม่เพิ่นเป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้ว
ครับ
เดี๋ยวถ่ายทางนี้พี่น้องเบิ้ง ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่อ่ะถ่ายเบิ้งกระคักเลย นี่ขึ้นโน่นถ่ายพี่น้องเบิ้งเป็นแม่ลูกลูกแม่ไซส์ร้อยหกสิบ
ครับ
ครบนี่เปิดไปยบาทพ่อ
เอาห้าหมื่นหกพันอาจารย์
ห้าหมื่นหกพันบาทอันนี้คืองวดตัวใหญ่นะครับพี่น้องสูงเกือบร้อยหกสิบแล้วก็
ครับสูงร้อยเกือบร้อยหกสิบพุ่นนะครับ
ลูกสาวโตสวยๆแบบนี้ ลูกสาวก็ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ห้าหมื่นหกพันบาทนะพ่อเนาะ
ครับ
ถูกตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนเดิม ตำหนิไม่มีนะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นมีนม
มีนมตึมมีนมตุ้ม
ตุ้ม ตุ้มเป็นเม็ดข้าวโพดครับ
เม็ดข้าวโพดเอาแจ้งไว้น้องไปก่อนครับเพื่อพี่น้องตี
ครับ แมน
ครับอ่าเป็นนมเท่าเม็ดข้าวโพดครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ส่งผลในการให้ลูกครับพี่น้อง
ครับ
ให้ลูกตัวใหญ่ตัวงามคือเก่า อ่าตัวต่อไปเลยครับพ่อ อ่าตัวต่อไปเอาแม่ลูกคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่ลูกผู้เนาะพ่อ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ตัวเป็นตัวใหญ่นะครับสูงร้อย สี่สิบห้าไปแล้วเนาะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเลยครับ
มาแม่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับแล้วก็ลูกตัวผู้ อายุก็จะประมาณสี่เดือนประมาณนี้ครับสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
ลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ทับไปพ่อ
แม่ท้องเลยครับแม่ท้องสองเดือนกว่าแล้วครับ
แม่ก็ท้องแล้ว
ครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าลูกตรงประมาณห้าเดือนเนาะ
มีใบมี ครับทับพอพันเลือดลอยครับ
ทับพอพันเลือดลอยพร้อม
ครับผม
มีใบพร้อม
ครับมีใบครับ
โอ้ทับพอพันเลือดลอยพร้อมพี่น้องนี่
ครับ
เอกสารใบมีครับพี่น้อง
ครับ
นี่ทองสองครับพอพันเลือดลอย
ครับ
อ่างใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ครับสูงร้อยโอ้มันเป็นร้อยห้าสิบบนที่พ่อ
เกือบร้อยห้าสิบครับ
เนาะมันน่าจะเกือบร้อยห้าสิบได้พี่น้องตัวดีตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ ร้อยห้าสิบเพื่อครับได้ได้เลยร้อยห้าสิบ
เนาะ <laughs> ว่าไม่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับ
ซื้อสองได้สามเหมือนกันคมนี่
ครับผม
เปิดไปเยอะบาทพอคมนี่
เอา
แม่ลูกผู้แล้วก็แม่ท้องก็พอเลือดลอย สองเดือนกว่า ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ครับสามหมื่นหกพันอาจารย์
นี่คืองัว ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องมึง
ครับ
สามหมื่นหกพันบาทครับแม่ท้องกับพ่อพันธุ์เลือดร้อย เอกสารใบมีนะครับพี่น้อง
ครับครับ
นี่ พวกมีไงแบบนี้ครับสามหมื่นหก ถือตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับ
ถือตัวละหมื่นแปดแต่ว่าแม่ท้องอีก สองเดือนกว่า
ครับ
ทับกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยครับ ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ผู้ใดอยากได้ชุดตั้งฟาร์มกับราคาพิเศษนะครับ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ ตัวต่อไป เป็นแม่ลูกวะพ่อนี่
นี่แม่นี่เป็นแม่ลูกครับลูกแม่
โอ้เอาตัวนี้เนาะเอาตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
เอาแม่ลูกแม่เท่าๆเนี่ยเนาะแต่ว่าลูกแดงๆนี่แม่สูงร้อยห้าสิบวะ
ครับผม
เบียดเบียด
แม่สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับ
เนาะเป็นแม่เท่าครับแต่ว่าลูกแดง
ครับ
ลูกสาวเนาะ
ครับลูกสาว
จักเดือนละพ่อตัวนี้
ตัวนี้สองเดือนเข้าสามเดือนครับ
สองเดือนเข้าสามเดือนเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกแรกเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องแม่สดลูกสวยครับนี่ใหญ่ๆแม่มันเป็นจุดเอียงบ่
โอ้ห้อยเป็นลำปีแต่ปีแรกเพิ่นละครับ
อ๋อเคยเป็นลำปีพี่น้องนี่
แต่ว่าให้ลูกออกมาบ่มีตุ่ม
หาย หายแล้วครับพี่น้อง
บ่มีตุ่มพ่อตุ่มเลยครับ
ครับมันมันลูกติดต่อหรือเปล่า <laughs> เอาพี่น้องนี่แม่ลูกแรกนะครับแม่ลูกสาวอายุประมาณสามเดือน
แมน ครับ
นี่แม่จะเคยเป็นลำปีหายเรียบร้อยครับ
ครับผม
อ่ะจุ่มตรงเคยเป็นตั้งแต่รุ่นแรกเลยล่ะครับรุ่นนี้
แมนครับแต่ปีแรกเลยครับ
ครับแสดงว่าเป็นทนทายาทนี่ <laughs> มีภูมิต้านทานครับตำนี้บ่มีนะเพราะนอกจากว่าเคยเป็นลำปีเนาะ
ครับ แมนครับ
อ่ะพี่น้องนี่เครื่องเพชรดำนะครับ อ่า
ลูกสาวเพิ่นโบดเข้มเลยครับ
อ่าโบสดี แม่เนี่ยเป็นกระโบสด้วยกันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เป็นงวดเท่าโบสนะครับพี่น้องงวดเท่าโบสในลูกสาวแดงคือกัน
แมนครับเท่าโบด
ครบนี่จังหวัดพ่อ
ครบนี้สามหมื่นหกพันคือกันอาจารย์
สามหมื่นหกพันบาทตัวละหมื่นกว่าบาทนี่กันพี่น้องนี่
ครับ
ราคาต่อรองได้อีกนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ใส่ร้อยเกือบร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบแล้วครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นแหละ นี่ครับ สามหมื่นหกพันบาทครับต่อรองได้ ตัวต่อไป
เอาแม่นี่ครับ
เอาแม่นี่เป็นลูกอยู่ไสพ่อ
ลูกมันแยกแยกครับ
อ๋อเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับ อ่าโบสบ่พอเครื่องนี่
ตัวนี้โบทครับโบท
โบสเทือนเนาะขอบหูขอบขาเครื่องเพศดำ
ครับ ขอบหู
สูงประมาณร้อยห้าสิบปติ
ดำครับเพศดำ ครับสูงร้อยห้าสิบครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
เป็นแม่แยกลูกมาแต่ว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องหนาเลยตัวนี้ครับ
ครับ
สูงประมาณ
ท้องแล้วท้องครับตัวนี้กับประกันท้องครับ
อ๋อตัวนี้ท้องแล้วที่พ่อ
ครับ
ท้องจักเดือนแล้ว
สองเดือนครับ
สองเดือนตรวจท้องเรียบร้อย
ครับผม
ท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องพอพันเลือดลอยคือกันครับ
ท้องพอพันเลือดลอยเนาะพี่น้องเบิ่งหนาเลยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายทั้งนี้
มีใบมีเอกสารครับ
อ๋อมีใบพอพันเลือดลอยนะพ่อเนาะ
ครับผม
พี่น้องสูงร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
เป็นแม่ท้องสองเดือนกว่า ตัวใหญ่สิพ่อเปิดไปเยอะบาทครับ
เอาสามหมื่นหกพันอาจารย์
สามหมื่นหกพันบาทราคาเดียวกันกับแม่ลูกเลยพี่น้องพี่น้องไปลุ้นเพจเอาแต่ว่าตัวนี้มันจะได้หนาใหญ่ครับ
ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็มีนมเป็นตุ่มนิด
อ๋อ
นึงครับ
นมนมนมติงน้อยนะพ่ออ่ะพี่น้อง สามหมื่น หกพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้ครับพี่น้องส่งฟรี
ครับ มันตื้นกล้องครับมันตื้นกล้องมันก็เชื่องอยู่
ตื่นกล่อง <laughs> อ่านี่พี่น้องเดินปกติครับ
เชื่องอยู่แต่ว่าเพิ่นตื้นกล้อง
ตรงใหญ่นะครับ
ครับ
สามหมื่นหกนะพ่อเนาะ
ครับผม
ท้องกับพ่อพันเลือดร้อยเอกสารใบหลอดมีครบ
ครับ
ตัวได้อีกพ่อ
หมดหมดตัวอาจารย์
เบิดละตี
ครับ
เอามาคือน้อยแท้ <laughs> มันเพิ่นครับพี่น้องมันเพิ่นครับ
มันเป็นยังไงมันเพิ่นติ <laughs>
คุยไปคุยมากับเพิ่นครับพี่น้องยังคุ้มนี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
หรืออยากจะได้ซื้อสองได้สามแม่ท้องเจ็ดเดือน อ่าตัวนี้กับตัวนี้ก็สามหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้คือประกันทองนะครับพี่น้องทองนี่เจ็ดเดือนนะครับคุ้มนี่ หรือพี่น้องอยากได้ใส่ใหญ่ๆสักก็ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะพ่อ
ครับผม
แม่ทองก็สี่หมื่นกว่าบาท
แม่สูงร้อยหกสิบ
หรืออยากได้สาวน้อยตัวนั้นครับ แม่สาวอายุประมาณปีเศษหัวโลนหมื่นหก
ครับผม
สำหรับผู้งบบ่หน่อยครับงบงบไปงบบ่หลาย
งบบ่หลายงบบ่หลาย
ครับงบบ่หลายบ่งบบ่หน่อย
<laughs>
<laughs> เนี่ยซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเนี่ยตัวนี้นะครับหมื่นกว่าบาทครับ อืมเบิดแล้วนะพ่อ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมาถึงกับพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ